ครับวันนี้หน้างานเป็นบานกระจกเปลือยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับตัวนี้เป็น
นะครับหน้างาน
จี แอล ห้า นะครับ ห้า ระบบสแกนนิ้วรหัสการ์ดกุญแจนะครับ ควบคุมผ่านมือถือปลดล็อกผ่านแอปนะครับผม หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ ช่องว่าง ลอง test นิ้วครับ อ่า นิ้วก็ทำการอ่านนะครับ แต่ว่า ไม่ได้มีนิ้วนะครับ เครื่องก็เลยไม่ได้แจ้ง อ่า fail นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจนะครับ Emergency มีหนึ่งอย่างครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เวลาถ่านหมดแล้วก็เอา power bank มาเสียบไฟเลี้ยงได้นะ เป็นการใช้ไฟฉุกเฉินนะครับ ไม่ใช่การชาร์จ ใช้กุญแจ อ่า ตัวนี้บานตั้ง slow เรียบร้อย จะมีเสียงแก๊กๆก็คือดังมาจากตัวนู้นนะ เรียบร้อย ล็อกแล้วครับ ใช้งานสะดวกครับตัวนี้ เดี๋ยว test เสียงกริ่ง ลักษณะหน้างานก็เป็นบานคู่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู เรียบร้อยครับ ล็อกแล้ว fix หนึ่งบานนะครับ เปิดใช้งานหนึ่งบาน เช็ค manual ครับ เป็นปุ่ม Open Close ครับ โอเค ปรับระยะบานกระจกให้เสมอกันเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งโชว์ให้ลูกค้าใหม่หมด